ซดเบิ่งก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ก้อยสไบนางนะครับ ก้อยขมๆ โอ้โห บ่ได้กินเหิงนะครับ เมนูก้อยส่วนมากมีแต่เอามาตำครับ บ่าวแดงก็ได้ มาพี่น้องมา แซ่บๆ ครับ โอ้ เบิ่งเนี่ย ต้มก้อยใส่น้ำเพี้ยนะครับ กินยามใดก็พรศักดิ์ครับ แซ่บคือเก่า ก้อยเองครับ เบิ่ง ซดเบิ่งก่อนครับ <laughs> ผักกาดหิน จั๊วจ้าดขนาดครับ โอ้ กระเทียมแฮงคัก ฮ้อนหวีเลยครับ มะแขว้งออร์แกนิกกรอบๆ ครับ ปลอดสารพิษครับ ลุงเพิ่นปลูกเอง ครึ่งกิโลนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้แต่ว่ากรุบกรุบดีขนาด พี่น้องได้หยังกินเนาะครับ มาแซบๆกับบ่าวแดงครับ อ่อนๆครับ บักแข้งออร์แกนิกลุงเพิ่นว่า <laughs> ปลูกเองครับ ปลอดสารพิษ แฮงคักครับ กระเทียมเนี่ย <laughs> พี่น้องบางคนก็ถามบ่าวแดงมาว่า สไบนางกับผ้าขี้ริ้วนี่มันอันเดียวกันอยู่บ่ เพิ่นว่า บ่าวแดงว่ามันอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นน่าจะเอาไปฟอก หรือเพิ่นเฮ็ดแนวใดและสีขาว แต่ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ อ่อนอีหลีครับ หลายครับ ครึ่งกิโล โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง สู้บ่เบิดครับ เหลือหน่อยหนึ่งครับ โอ้ ดันเต็มที่แล้วบ่าวแดงก็ได้ครับ ครึ่งกิโลครับ <laughs> กินได้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง อุ้ย อิ่มคักดี อ่ะ เหลือก็บ่หลายนะครับ เหลือหน่อยหนึ่งกะเกือบใสสะอาดครับ มื้อนี้กะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่เอามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับผม ก้อยสไบนางครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บแซ่บ โอ้ เข้าท่า บ่าวแดงบอกเลยว่า เฮิงๆ กินเทื่อหนึ่งนี่กะเข้าท่าคือกันนะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ สู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติรับชมบ่าวแดง และก็ให้เกียรติติดตามบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องบางคนก็ให้กำลังใจบ่าวแดงมาว่า กินผักกินหยังเก่งก็ต้องขอขอบคุณนำนะครับ จริงๆ ผักที่บ่าวแดงมักกินเวลากินข้าวกินอาหารนี่ บ่าวแดงคิดว่าเวลาเฮากินผักแล้วนี่ มันย่อยง่ายนะครับพี่น้อง มันเฮ็ดให้แบบอาหารที่เฮากินไปแบบมันเหมือนเป็นการดีท็อกซ์นะครับ ถ้าเฮากินผักหลายๆ ก็เฮ็ดให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะครับผม อันนี้สำหรับบ่าวแดงนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ